สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ รู้จักประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ต่างกันอย่างไร รัฐบาลเยียวยาอะไรบ้าง พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้ สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน มาทำความเข้าใจ รู้จักผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และประกันสังคมมาตรา สี่สิบ พร้อมสิทธิ์รับเงินเยียวยา เราชนะ เรารักกันจากภาครัฐบาล สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร คลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ ถึงเวลารับเงินเยียวยาของประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ภายใต้โครงการ ม สามสิบสาม เรารักกัน หลังจากที่ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทยอยรับเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะกันไปแล้ว เมื่อมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจกำลังสับสนว่าประกันสังคมแต่ละมาตราต่างกันอย่างไร แล้วประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้รับเงินเยียวยาโควิด สองพันสิบเก้า จากภาครัฐบาลอย่างไรบ้าง เพื่อไม่เป็นการสับสน มาดูความแตกต่างของผู้ประกันตน ประกันสังคมทั้งสามมาตรา พร้อมทั้งสรุปการจ่ายเงินเยียวยาของภาครัฐบาล ให้กับผู้ประกันตนมาตราต่างๆ ทั้งโครงการ ม สามสิบสาม เรารักกัน และโครงการเราชนะ ให้มองเห็นภาพชัดๆ ตามตารางดังต่อไปนี้นะครับ มาดูตารางซ้ายมือ ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม คุณสมบัติสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นแรงงานสัญชาติไทย แรงงานข้ามชาติ ที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ไม่เกิน หกสิบ ปี และทำงานรูปแบบบริษัท หรือสถานประกอบกิจการ ที่ได้จดทะเบียนขึ้นประกันสังคม มีเลขที่ประกันสังคมของบริษัท ซึ่งบริษัทต้องมีหน้าที่ส่งเงินสมทบของบริษัท ส่งเข้ากองทุนประกันสังคม เพื่อสมทบให้กับพนักงานอีกหนึ่งส่วน เท่ากับอัตราส่วนเงินสะสมของพนักงานเอง อัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ต้องนำส่งเงินสะสมเข้ากองทุนประกันสังคมทุกๆเดือน ตามที่ประกันสังคมกำหนด ซึ่งปัจจุบัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จะต้องนำส่งเงินสะสม สมทบของผู้ประกันตน นำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สำหรับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ได้แก่ กรณีที่เจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ ที่ไม่ใช่เกิดเนื่องจากการทำงาน กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีคลอดบุตร กรณีสงเคราะห์บุตร กรณีชราภาพ และกรณีว่างงาน การสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นายจ้างหรือบริษัท จะดำเนินการแจ้งรายชื่อของพนักงาน ที่ทำงานอยู่กับบริษัท ให้ทางสำนักงานประกันสังคม ตามแบบ หนึ่งขีดศูนย์สาม หรือ หนึ่งขีดศูนย์สามทับหนึ่ง ตั้งแต่วันแรกที่พนักงานเข้าทำงานกับบริษัท มาดูตารางตรงกลาง ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สำหรับคุณสมบัติผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เป็นผู้ประกันตนที่ลาออกจากการเป็นพนักงานของบริษัทเอกชน แล้วหรือเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เคยส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม มาแล้วมากกว่า สิบสอง เดือน ลาออกจากการทำงานไม่เกิน หก เดือน อัตราเงินสมทบเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน คิดที่ฐานเงินเดือนเท่ากันหมด เท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาท คิดเงินสมทบที่ต้องนำส่งทุกๆเดือนอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ จึงเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ซึ่งตอนนี้ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ส่งเงินสมทบอยู่ที่ สามสิบแปด บาทต่อเดือน แต่หากเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เป็นเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทเท่าเดิม สำหรับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้แก่ กรณีเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีคลอดบุตร กรณีสงเคราะห์บุตร และกรณีเงินชราภาพ ซึ่งสิทธิ กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เท่ากับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทุกประการ แต่ยกเว้นกรณีว่างงานเท่านั้น สำหรับการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะต้องสมัครด้วยตนเอง ที่สำนักงานประกันสังคมในเขตพื้นที่ ประกันสังคมทุกๆจังหวัด และตารางขวามือนะครับ ตารางสุดท้าย ขวามือสุด ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ คุณสมบัติเป็นประชาชนทั่วไป อาชีพอิสระ ฟรีแลนซ์ ค้าขาย ซึ่งไม่มีนายจ้างประจำ อายุระหว่าง สิบห้า ปี ไม่เกิน หกสิบห้า ปี สำหรับอัตราเงินสมทบ แบ่งเป็น สาม ทางเลือก ได้แก่ทางเลือกที่หนึ่ง ส่งเงินสมทบ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ทางเลือกที่สอง ส่งเงินสมทบ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และทางเลือกที่สาม ส่งเงินสมทบ สามร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งสิทธิประโยชน์สำหรับทางเลือกที่หนึ่ง กรณีเจ็บป่วยอุบัติเหตุ ทุพพลภาพ เสียชีวิต สำหรับสิทธิประโยชน์ทางเลือกที่สอง กรณีเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต และกรณีชราภาพ และทางเลือกที่สาม กรณีเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีชราภาพ และกรณีสงเคราะห์บุตร ซึ่งสำหรับการสมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สมัครด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัด เช่นเดียวกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และสมัครผ่านเว็บไซต์ประกันสังคม และประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้รับเงินเยียวยาอะไรบ้างจากทางรัฐบาล มาดูตารางแบ่งเป็น การเยียวยาแบ่งประเภทเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สำหรับการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะได้รับการเยียวยาช่วงโควิด จากทางรัฐบาล ผ่านโครงการม สามสิบสาม เรารักกัน สิทธิที่ได้รับจะได้รับเงินช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจำนวน สี่พัน บาท จ่ายครั้งละ หนึ่งพัน บาท สัปดาห์ละ หนึ่งครั้ง ทุกวันจันทร์ เป็นจำนวน สี่ ครั้ง สำหรับช่องทางการใช้สิทธิ์ การใช้จ่าย ให้ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังเมนู มสามสาม เรารักกัน ซึ่งสามารถใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง ผ่าน G-Wallet เท่านั้น ไม่สามารถใช้จ่ายเป็นเงินสด สามารถใช้รูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้า ร้านค้าย่อยที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และเราชนะ ใช้จ่ายเดินทางกับการให้บริการที่เข้าร่วมโครงการ เช่น รถแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ รถไฟ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที รถขสมก รถขนส่งมวลชนกรุงเทพ และอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการ สำหรับวิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ มสามสาม เรารักกัน ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสาม เรารักกัน ดอท คอม เท่านั้น ได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับเงื่อนไข มสามสาม เรารักกัน ที่สำคัญ มีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาททุกๆบัญชี สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงโควิด สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา จากทางรัฐบาล ผ่านโครงการเราชนะ สิทธิ์ที่จะได้รับจะได้รับเงินช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเป็นจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาท ซึ่งมากกว่าโครงการ มสามสาม เรารักกันจำนวน สามพัน บาท และก็ใช้จ่ายครั้งละ หนึ่งพัน บาท สัปดาห์ละ หนึ่งครั้ง จะทำการจ่ายโอนเงินเข้าเป๋าตังทุกวันพฤหัสบดี ช่องทางการใช้สิทธิ์ การจ่าย ให้ใช้สิทธิ์จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง ผ่าน G-Wallet เช่นกัน กับ มสามสาม เรารักกัน แต่จะเป็นเมนูเราชนะ และก็สามารถใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง ผ่าน G-Wallet เท่านั้น ซึ่งก็ไม่ใช้จ่ายเป็นเงินสดได้ สามารถใช้รูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้า ร้านค้าย่อยที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และเราชนะ ใช้จ่ายเดินทางกับการให้บริการที่เข้าร่วมโครงการ เช่นรถแท็กซี่ รถวินมอเตอร์ไซค์ รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที และรถขสมก.รวมถึงรถขนส่งมวลชนกรุงเทพ และอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการ เช่นกันกับม.สามสิบสามเรารักกัน สำหรับวิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเราชนะ ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งแยกเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กลุ่มที่เคยมีแอปเป๋าตัง ได้รับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่ง ซึ่งไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน แต่ให้เช็คสิทธิ์วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยเช็คสิทธิ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เช่นกัน ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หากไม่มีแอปเป๋าตัง ไม่เคยได้รับสิทธิ์ เราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่ง ก็จำเป็นต้องลงทะเบียน ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และให้ทำการทบทวนสิทธิ์ จนถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับเงื่อนไขโครงการเราชนะที่สำคัญ มีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาททุกๆบัญชี เช่นเดียวกันกับ ม.สามสิบสาม เรารักกัน ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต้องมีเงื่อนไขไม่มีเงินได้พึงประเมิน ไม่เกิน สามแสน บาท ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้น สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ลงทะเบียนรอบแรก และไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ เนื่องจากมีเงินได้พึงประเมินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิน สามแสน บาท ให้ทำการยืนยัน ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ ได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่มของทุกๆวัน ไม่เกินวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของทุกวัน สามารถเข้าไปดูคลิป เฉพาะการยืนยันทบทวนสิทธิ์ ได้ทางช่อง YouTube HR Channel ได้นะครับ หวังว่าจะเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม